นิ่งๆเด้อ ดีครับมิสเตอร์ฮอปเซียครับวันนี้ครัวลาวสะใจนะครับวันนี้ป้าวอนเก็บตัวแคร์ยังมาไม่ถึงนะครับ จะนำเสนออาหารแบบลาวที่เขากำลังนิยมกันนะครับชื่อว่าจุ่มฮ่อนะครับที่ประเทศลาวเนี่ยถ้าเกิดไปเที่ยวตอนเนี้ยอาหารแบบนี้จะเยอะมากมันจะเป็นผงที่ทำมาจากประเทศจีน ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับแล้วก็จะมีเส้นอย่างนี้ครับ เส้นเนี่ยไปแช่น้ำทำเป็นจุ่มฮ่อได้แล้วเราก็ใส่พวกโปรตีนใส่ปลาหรือว่าหมูหรือว่าอะไรไปนะครับก็วันนี้จะลองทำกินดูให้อร่อยเลยนะครับแล้วก็สำหรับทริปนี้นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนนะครับที่ส่งเสื้อตัวนี้มาให้นะครับแล้วก็ผมก็มาปักเข้าไปข้างหลังนะครับเป็น เที่ยวสะใจภาษาลาวครับสวยไหมครับเท่ไหมครับ ก็สบายๆครับเท่ก็ วันนี้นะครับอากาศเย็นๆวันที่ 20 ธันวาคม 2557 ครับเดี๋ยวก็จะทำจุ่มฮ่อกินกันนะครับก็รอชมบรรยากาศแล้วก็ดูวิวรอบๆไปด้วย ครัวลาวสะใจนะครับก็เอาเส้นที่ได้มานะครับ มาแช่น้ำให้มิดเลยครับแช่ไว้นะ แล้วก็ ในขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้รายการอาหารเนี่ยก็ซื้อมาเพื่อเป็นหมูหมักนุ่มนะเราก็เอามา แช่ น้ำเพื่อให้มันอ่อนก่อนครับแล้วก็ผักคะน้านะครับอันนี้ไม่ใช่เป็น ผักดอก นะ
กวางตุ้งดอก
ผักกวางตุ้งดอกก็มาเด็ดนะครับ แล้วก็นี่เป็นผักกาดเทศผักกาดเขียว
กวางตุ้ง
กวางตุ้งนะครับเป็นผักสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ไอ้เครื่องจุ่มฮ่อเนี่ยข้างในเนี่ยพอแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราต้มน้ำเลยครับพอต้มน้ำเสร็จก็จะใส่ตัวนี้ลงไป เดี๋ยวรอเจ้าของช anel ไม่มาทีครับจะได้ ให้เข้ามาพูดจากันนะครับ มีแต่มิสเตอร์เซียครับทำไปก่อนครับต้มไป นี่ปรุงอะไรใส่อะไรบ้างพี่จิตรตอนนี้ในหม้อเรามีอะไรบ้าง
รสดีจ้ะ
มีผักแล้วมีอะไรอีกหลายอย่าง
อ๋อมีเส้น ผักหมูแล้วแต่จะชอบใส่อะไร
แล้วก็น้ำจิ้ม
ใส่ปลาก็ได้ใส่ยัง
น้ำคือยังไม่ต้องใส่น้ำพริกลงไปเหรอ
ยังก็ได้เดี๋ยวตักให้เด็กก่อน
อ๋อแล้วก็ใส่พริกทีหลัง
การจะไปกวนไฟ การจะไปกวนไฟ
ไปตรงกลาง
แล้วก็ตามสไตล์ครับจิบไวน์ขาวไปพลางๆช่วงรอชิมจุ่มฮ่อนะครับกับบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะครับ เพราะว่า อากาศมันประมาณสัก
น้ำ
13-14 องศานะครับ
เอาเด็กจับดู
เดี๋ยวตั้งให้เด็กน้อยขออันนี้ใส่เนาะ
ก็บะเศร้า
สุดยอดเลยครับ ใส่คลิปอย่างนั้นไปไม่ใช่ใส่คลิป ใส่เนี่ยครับ
พริก
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มจุ่มฮ่อครับ มันจะออกมาเป็น คล้ายๆกับพริกกับพี่จิตไปดูใกล้ๆเลยพี่จิต
ฮะ เดี๋ยวซองมันมีไหนอะ
ไม่ซองเห็นแล้วมาดูตรงเนี้ย
ดูอะไร
เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ก็ตักเท่าที่ต้องการนะครับถ้าใส่เยอะมันก็จะเผ็ด มันจะออกมาเป็นแบบเผ็ดซ่าๆคล้ายกับกลิ่นมาล่านะครับ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
นี่ดูอันนี้บละลาย
ถ้าเกิดว่า
อันนี้บละลายเธอ
เหรอจิ
จำได้ตอน
เนาะแป๊บนึง
แข็ง
ที่ผมไปที่
หมูไป
อันนี้บละลายเถอะ
จีน
5 นาทีมันฟอดตุ่มรอบนึงนะ
เราจะมีน้ำพริกเขาเรียกว่า อะไรมาล่าอะไรเป็นล่าล่าเนี่ยแหละครับก็เป็นพริกที่มันแบบซ่าๆคล้ายๆมะแขวนแต่ว่ามันจะออกแบบซ่าๆอีกแบบหนึ่งนะครับ
มักแหน่ง เรามักแหน่ง
เนี่ยครับเขามาทำเป็นจุ่มฮ่อแบบนี้ครับ ก็ตอนนี้กำลังนิยมอย่างที่บอกไปแล้วรอแป๊บนึงครับใกล้สุกแล้วเดี๋ยวจะได้ชิมให้ดูนะครับ ป้าวอนไม่มาสักทีครับ ป้าวอนนี่อยู่ channel
มันฟดรอบนึงก่อนอันนี้มันกำลังใส่พริกไป
อยู่ channel
เออจิตเต้าหู้
ครัวลาวสะใจนะครับถ้าเกิดใครที่ต้องการดู วิถีชีวิตของแบบที่เมืองลาวนะครับอาหารลาวนะครับก็เข้าไปที่
อย่าไปเล่นไฟ
search คำว่าครัวลาวสะใจไปกด Subscriber ได้เลยครับกด Subscribe ก็ได้แล้วก็ ส่วนของ channel ของมิสเตอร์เซียเนี่ยก็คือ channel ครัวสะใจนะครับ ผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าป้าวอนไม่มาภายใน 10-20 นาทีเนี่ยผมก็คงจะ
เป็น ตอนยาวจะยาว
เอาคลิปเนี่ยครับ
น้ำจิ้ม
ลงอยู่ใน channel ครัวสะใจนะครับ
ดูน้ำจิ้มยังบละลายเถอะกัน แดงๆ
มันค้อนมันนะมันก็กินน้ำบ่อันนี้ดีมันค้อนมันบ่กลมกลม
จิ้ม
บ่หนึ่งเค็มบ่หนึ่งหึงบ่หนึ่งสุกแก้ม
คนค่ะ
ผักลงไป
อ่ะคนแล้วเป็นเลยเออเป็นแผ่น
แล้วก็เต้าหู้แผ่นเต้าหู้แผ่นนี้มันซื้อต่างหากหรือว่าเข้ามาในนั้น
มันมาเป็นชุดของมัน
นี่เขาดูในที่ไม่ทันละ
ไม่ค่ะ
เขาดูข้างล่างเลยดิ
แผ่นใหญ่มากแล้วมาฉีกเอาเอง
นี่ครับเต้าหู้แผ่นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่ฉีกเอาเอง
ถึงจะอร่อยนะครับถ้าเกิดไม่มีเต้าหู้แผ่นนี้ไม่อร่อย
เส้นมันอืด
เสียดายครับเดี๋ยว
แก้มลองไปเยียบลุ่มมัน
ผมจะไปซื้อ ไฟมานะครับเป็นไฟที่เรามาส่องดูข้างบนแล้วก็จะน่ากินได้เลยนะครับ
ป่าซะบ่ ป่าซะถ้วยเพื่อนมันบ่ที่ปลาลวก ลวกให้
ไฟมันจะ
ตอนนี้เด็กๆก็สนุกสนานกับการเล่นไฟคริสต์มาสกันใหญ่นะครับก็บ้านลุงโลกเนี่ยเขาจะชอบจัดไฟอะไรเงี้ยครับเยอะแยะไปหมด เด็กๆก็เลยชอบกันพิเศษนะครับ
ตอนต่อ
ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเขาให้ท่านนิดครับเพราะว่าตอนนี้ต้องรีบไปกรีดยางให้เขาอิ่มไปก่อนแล้วครับ ของเราในพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็สบายๆครับพ่อนะครับสีจะเป็นแบบนี้แล้วนี่คือใส่ปลาหรืออะไรลงไป ปลาเหรอโอ้โหน่ากินจังเลย
ปลา
เอางี้ดีกว่าผมจะขอแย่งเขากินนิดนึงนะแล้วก็ให้มีคนถ่ายนะครับ ให้คนที่กินอยู่ถ่ายนะครับ มาแล้วครับจุ่มฮ่อครับ ในที่สุดคลิปนี้ผมขออนุญาตลงอยู่ที่ครัวสะใจนะครับเพราะว่า ป้าวอนครัวเราสะใจไม่มาสักทีครับผมขออนุญาตลงเลยครับ
มาวิมาวิ
โอ้ มัน ซ่าพริกอ่ะ พริกมันซ่านะเพราะเท่านะ
ครับ
ซ่าลิ้นแล้วก็มันอร่อยมันนัวมากเยี่ยมครับ อร่อยครับบรรยากาศอย่างนี้แล้วกินอย่างนี้ร้อนๆนะผมว่าเข้ากันมาก กินแล้วมีความสุขนะครับ ก็ ใครที่ทำงานมากๆนะครับผม วันนี้อ่านเรื่องอ่ำอมรินทร์นะครับที่เขาบอกว่า
โอ้ยบ่ไปใส่แล้ว
กับดักทุนนิยมอะไรเนี่ยก็เลยขอเตือนนะครับว่าใครที่ทำงานเยอะๆลืมครอบครัวไปลืมสนุกสนานไปเนี่ยชีวิตก็จะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่
ปูบ่มี
สู้เรานะครับ ทำชีวิตของเราไม่ต้องรวยหรอกครับแต่ว่าทำให้มีความสุขทุกวันดีกว่านะครับ ก็อย่างเช่นจุ่มฮ่อวันนี้ก็เป็นความสุขของผมเช่นเดียวกันนะครับ
ขนาดเท่าขึ้นไปเขมรไปได้เลย
กันกันกัน
เยี่ยมคน
เด็กน้อย
เยี่ยมครับโอเคครับวันนี้อากาศสบายๆวันที่20เท่าไหร่20นะ
20พอดี
เดือนธันวาคม 2507นะครับ มิสเตอร์รัสเซียกำลังนั่งกินจุ่มฮ่อนะครับอยู่ที่บ้านของพี่ไพโรจน์สิงห์ทองนะครับเครื่องกรองน้ำระดับหนึ่งของเชียงของ ก็ หลังจากที่จิบไวน์ขาวไป 2-3 แก้วนะครับก็ สบายๆนะครับวันนี้ก็ กินเสร็จแล้วกลับไปนอนเมื่อกี้ผมคุยค้างถึงเรื่องอ่ำอมรินทร์นะครับว่าการที่เรา มัวแต่ทำงานแล้วก็ไม่ได้ดูครอบครัวอะไรบางครั้งก็ชีวิตก็ผิดพลาดได้ ทุกคนพลาดได้หมดนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยเราก็เอาจุ่มฮ่อเนี่ยไปทำกินที่บ้านแล้วก็ อยู่กับครอบครัวกินนู่นกินนี่คุยกันไปครับชีวิตก็มันก็แค่นี้ไม่มีอะไรมาก คุยไปเรื่อยกินจุ่มฮ่อดีกว่า อร่อยครับ มีก้าง
เนี่ย
ก็มีกลางค่อยๆกินมีกลาง
ครับปะ
นี่ปลาข้าวลิ้นนะครับ
ก็เลย
ที่เขาต้องรีบเพราะว่าต้องไปกรีดยางต่อ วันนี้จะได้นอนหรือเปล่าพ่อเฒ่า
นอน
นอนกี่โมงครับ
ประมาณสักตี 3
เห็นไหมครับ
ฮะ ยำนี้น่ะ ไอ้คนยังมาห้ามเอาแต่เอาว่า
เห็นไหมครับว่า วิถีชีวิต
มะนาวยังกินเลยบ้าง
ของคนเรามะนาว
เดี๋ยวพอนอนตึมจากโมง
นอนกี่โมง มะนาวนอนกี่โมง
มาแน่ละตื่นแต่เฮ็ดนั้นนะ
อ๋อ
ไม่ตอบครับ
ไปนี่ก็ปัดส่วนหน้านี้ เฮ็ดให้มันแล้ว
บัดตัวน้อยมาเหมือนเดิมก็
คือชีวิตเรา ไม่จำเป็นต้องไป
มื้ออื่นนะก้า
เหนื่อยให้มันมากนักบางครั้งเราก็
บ่แม่นอัน
มีเงินแค่เพียงพอใช้จ่ายก็พอแล้วครับ
คนมาอยู่กับอีพอน่ะ
บ่ฮู้จะมาบ่มาบ่ฮู้ มันเนี่ยต้องมามันเข้าบ่ป่วยเที่ยว
มานี่มานี่มานี่ไม่ต้อง
มาถั่วเข้ากันเจอสุดซ่องกำลังจะออก
เดี๋ยวตัวนี้ต่อไฟกิ่งให้เขา บอย่อยใช่
ไหนตรงไหน
ต่อขึ้นมาเลยจะทำเป็นไฟกิ่งจะย้ายหลอดไฟ
โอ้ยนี่แหละดีละจะมานั่งคือมือหน้าหัวหนูพี่จะมานั่ง มันจะนั่งเอานี่แหละ
น้า
อันตราย
ร้อนมีไฟอีกแบบนึง
มา
หน้าฮอนจะมีไฟเย็น
น้ำมันครับ
ยัง
มีน้ำตลอด
ยังมะนาว
ผมอยากนำเสนอไอ้
โอ้ยกองสวยจังเลย
ป้ายที่สะใจผมมากเลยแต่ยังไม่เสร็จ
การนี้
ยังไม่มาเหรอ
รถน่ะ
อย่างเจอที่หน้าเป็นอะไรเผ็ดป่ะ
ยัง ยัง
อืดล่ะ
มือเป็นยัง
เฮ้ยมันจุดเส้นอืด
แมงคบตี
อืม
เส้นอืด พอตึมบ่
ไปไกลๆนะลูก
อร่อยนะรสชาติมัน
เขาเรียกกระตึมบ่
เหมือนแบบซุกี้นะ
เผ็ดฮอนกว่า
ผมรู้แล้ว
จะใส่ไล่เรากับยานจะหึ่นกันจะยานอีเผ็ดกัน
ซ่าๆดีนะ
ถ้าเป็นเฮาใส่ตึมฮอหนึ่ง
ผมพลาดอะไร ปลาชะโดอ่ะกล้ามเยอะ
มันมีปลาชะโด
กัน
น่าจะ
นาลี
น่าจะ
ใส่ผัก
เจ้าเอานี่ให้พ่อหน่อย
เอาอะไร
เอา <laughs> ให้ข้อหน่อย หมูหมักอ่ะ
ใจไหม หมดแล้วใส่นี่หมดแล้ว
ยอด
หมูสมุดแล้ว
หมดแล้ว
นะใจไหม
บอสเดี๋ยวจะคนเอาอย่างนี้แหละ
คือที่พี่บอลน่ะเขาไป ลงหนองมาให้ปลาชะโดมาตัวหนึ่ง แล้วปรากฏว่ากินกัน ไม่หมดวันเดียวก็เลยมากินอีกวันหนึ่งมันก็เลย
ไปใส่ ฮะ
มาถึงวันนี้ ซึ่งปลาชะโดผมไม่ชอบกิน
เปลี่ยน
มันก้างเยอะถ้าเกิดว่าเป็นปลาที่แบบ ก้างน้อยๆหน่อยก็จะอร่อย ก็ บอกตรงว่าในช่วงนี้ที่ผมดูแลสุขภาพเยอะนะครับ วิ่งออกกำลังกาย กินโปรตีนแอมเวย์ แล้วก็กินทั้งคิวเทน แล้วก็
เม็ดองุ่น
เม็ดองุ่น แล้วก็อะไรนะ
วิตามินซี
วิตามินซีนะครับ เพื่อที่จะให้ร่างกายมันฟื้นฟูก่อนที่จะเที่ยวพม่าในปีหน้าสะใจเลยครับประมาณ1 เดือน
ไหน
150 บาทหมอ ไม่ให้ตัวเอง
เนี่ย ก้างปลา
จะต้มตึมบ่
ล้าง
ผักมีอยู่
ล้างให้อีกหน่อย ล้างตัว
ทุกท่านจะต้มตึมบ่
เอาน้ำไหมเอานิดหน่อยไหม
จะได้ซุ่มไฟ
ลอกขิมนะลอกขิมเอาน้ำมาตูนะ
น้ำหมด ต้มอืด
อืม
ครับลองเล่น
นี่ไงน้ำพอของแล้วใครอ่ะ
เอาเลยเลยครับ
เอานี้ของอัน
ไม่เป็นไร
เจ้า
ผมไม่เอา พอนี้ต้องนอนตี 3กินเยอะ มันซ่าลิ้นนี่นะ
ครับ ใส่ลิ้น
ไม่มีอะไรครับแค่เด็กเอาช้อนไปจุ่มในน้ำเท่านั้นเอง
อันนี้บอกกลับเข้าน่ะมันดึงยากโอ้นะสิ
เด็กมากินเอา
แกม
เอาค่อยขึ้นไหมบ้า
แค่ย้างแกบ
มาม่ามีเราแบ่งไปไหมไข่เค็ม
โอ้ มาม่าที่มาตู้
ได้ที่ไหม
มันจะไปใช่อยากกิน อยากกินอย่างอื่นที่พื้นเมืองเขานี่น่ะ เป็นสั้น
วันหน้านะครับมีโอกาสเนี่ย ผมก็จะไป
บุดแบ่งใส่เค็มให้
กีจางกับพ่อท่านนี้นี่แหละนะ คุยกันสองคนนี่แหละ
ไปให้สนุกเลยเนาะ
เห็นมุมสองคนไหม
เข้ามาเลย
เห็นมุมสองคนไหมเห็นเนาะ ชีวิตก็แค่นี้ครับไม่มีอะไรมากเราไม่ต้องไปรวยหรอกครับ ผมก็ไม่อยากรวย ผมอยากแค่ว่าร่างกายแข็งแรงแล้วก็ตายไปอย่างสงบสุขผมไม่อยากเป็นอัมพาตก่อนตาย ผมก็เลยวิ่งออกกำลังกายทุกวันนะครับแล้วก็ พยายามลดความอ้วนลงมาไม่ใช่ว่าอยากหล่อนะ อยากมีสุขภาพแข็งแรงนะพ่อทอนิดนะ
ครับ ใช่
พ่อทอนิดเนี่ยเป็นคนแรกเลยนะที่ผมมาอยู่ที่ปากอิงแล้วก็ เขา ต้อนรับขับสู้พาผมไปนอน
ต้องปลุกสักนิดนึงนะ
อยู่บ้านเขานั่นแหละ ตบยุงแล้วก็ผมก็ตื่นตั้งแต่เช้ามืดเนาะนั่นนะ
การจะต้องเยอะนี่นะ
พอนิดหลับป่ะวันนั้น
การบ่ต้องเยอะนี่นะข้างใน
วันที่ผมนอนหลับไหม
น้ำอยู่ครับเนาะ
แล้วตอนเช้านี่ใครตื่นก่อนกันผมหรือพ่อทอนิด
หนาว เจ้าปูปู
ผมตื่นก่อน
เหรอ
เห็นปะ
ครับ
ปู
เจ้ากลดัง
มันบ่ค่อยเนาะ
ปู
เพื่อกับหลับ
<laughs>
ไปโลดว่า
น่ะปู ปูบ๊ายบายเนี่ย
บายบายเออ
อ๋อประเด็นปูอยู่นี่
อืม
หมูใครอ่ะ
เอาไหม ตึกน้อยอิ่มมาแล้วแหละ
มาเติมเมื่อกี้แล้วสักจะอืดกินบ่หมดว่ะ
ฮันดู
กินไม่กินอะไร
โอเคครับ
กำลัง
เที่ยวสะใจกับมิสเตอร์ออสเตรียครับแล้วก็
แน่นอนรถ
ครัวสะใจนะครับติดตามกันต่อไป คลิปนี้สรุปลงที่ครัวสะใจนะครับเพราะว่า
ไม่แค่
ป้าวอนไม่มาผมก็เลยขออนุญาตลงที่ผม
ของมะแนง
ใช่
สำหรับใครที่
บ่แม่นมะแกงมะแนง
อยากจะดูคลิปของครัวเราสะใจ search ใน Google ครัวเราสะใจนะครับเข้าไปเจอกันแน่นอนเพราะผมก็อยู่ในนั้นอยู่หลายคลิปนะครับโอเคครับ จบไว้ด้วยที่พระธนิตนะครับ พ่อเฒ่าผู้เสียสละนะครับนอนตี 3นะครับคืนนี้